การเยาะเย้ยที่ไม่เปิดเผยทำให้เซี่ยหยางซีดเซียว ซูทองกล่าวต่อคุณเหยียบหินมอสและลื่นไถลตัวเอง เนื่องจากคุณไม่ต้องการให้คนอื่นเข้าใจผิดอย่าพูด เขาไม่ได้ตั้งใจ คำพูดที่คลุมเครือเช่นนี้ เซียงฉวนเข้าใจผิดตั้งแต่ต้น แต่เขาเริ่มหลังจากเซี่ยหยางพูด ถ้าเขาสามารถอธิบายประโยคได้ทันเวลาซูทองจะไม่ถูกกดทับกับกำแพง ผู้คนรอบข้างต่างตกตะลึงกับการกลับตัวอย่างกระทันหันนี้ ดังนั้นไม่ใช่ว่าจูตงรังแกเซี่ยหยางและทำให้เขาล้มลง แต่เซียงฉวนเอาชนะผู้คนตามอำเภอใจ คุณอาเจียนเป็นเลือดหรือไม่ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เซี่ยหยางและเซียงฉวน เซียวยังเหลือบมองชาวมิงและอธิบายโดยไม่รู้ตัวฉันไม่ได้ ถึงอย่างนั้นทันใดนั้นเซียงฉวนก็พูดเสียงดังคุณเห็นเขาลื่นไถลคุณไม่รู้จะช่วยเขาอย่างไรดังนั้นคุณไม่มีความเห็นอกเห็นใจเลยเหรอ คำอธิบายของเซี่ยหยางถูกปกคลุมด้วยเสียงฉับพลันทันที เขากำมืออย่างลับๆและเซียงฉวนกำลังจะตายด้วยความโกรธ เซียงฉวนยังคงบ่นเล็กน้อยเพราะโทษของเซี่ยหยาง แต่เมื่อเห็นเซี่ยหยางตกเป็นเป้าหมายเขาก็ยังทนไม่ไหว เขาชอบเซี่ยหยาง ฉันชอบมันเมื่อย้ายจากเซี่ยหยาง แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเซี่ยหยางไม่ชอบเขาแต่เขาก็เต็มใจที่จะพาเซี่ยหยางไปด้วย ซูทองเกือบจะรู้สึกสะเตือนใจกับวัฒนธรรมการเลียสุนัขของเขา มันถูกขายในวินาทีแรกและวินาทีถัดไปมันยังคงให้เงินกับจำนวนคน นี่คือรัศมีของ5ตรอปหรือไม่ ก่อนที่จูถงจะพูดได้รอสโซซึ่งคิดออกแล้วกระโดดออกมาและเยาะเย้ย ความเห็นอกเห็นใจ เมื่อคุณผลักผู้ป่วยกับผนังและอาเจียนเป็นเลือดคุณมีความเห็นอกเห็นใจหรือไม่ ใบหน้าของเซียงชวนเปลี่ยนไปฉันไม่ได้ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้พยายามเลย แต่ความจริงที่ว่าพื้นดินเป็นเลือดอยู่ตรงหน้าเรา มันไร้ประโยชน์สำหรับเขาที่จะเถียง ในเวลานี้จูถงก็ไอเล็กน้อยด้วยความเจ็บปวด ผู้ที่ดูชั้น2และ3ของโรงเรียนมัธยมยิ่งไม่พอใจ เซียงชูออน เขาขมวดคิ้วและมองไปที่ซูทองคิดกับตัวเองว่าทำไมคนนี้ถึงไม่แพ้ใคร ถ้าจูถงรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาก็จะตอบเขาแน่นอนฉันขอโทษ เขาไม่สามารถเอาชนะได้ มีคนดูมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทิศทางลมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นจูถงจึงถูกเซียงฉวนทุบตีโดยไม่มีเหตุผล มันน่าสังเวชเกินไปใช่ไหม มันเป็นหายนะ เซี่ยหยางไม่ได้อธิบายว่าจูตงถูกทุบตีเมื่อไหร่ เขาคิดอะไรอยู่ ฉันควรทำอย่างไรหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ถึงเวลาอธิบายให้เซียงฉวนฟังแล้วหรือยัง คุณรู้ไหมว่าเซียงฉวนประมาทมากและเขาไม่ฟังคำชักชวนของใครเลย มีคนกระซิบอธิบายให้เซี่ยหยางฟัง เมื่อคนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่2และ3ได้ยินเช่นนั้นพวกเขาพูดอย่างเยือกเย็นเคียงข้าง ถ้ามีโอกาสพูดสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจเขาไม่มีเวลาอธิบายว่าเขาล้มลงได้อย่างไร เขาสามารถจัดลำดับความสำคัญได้จริงๆรุ่นพี่มัธยมปลายพูดไม่ออกทันที เซี่ยหยางก้มศีรษะลงและฟังการสนทนารอบตัวเขาใบหน้าของเขาเป็นสีฟ้าและสีขาวชั่วขณะหนึ่ง สิ่งต่างๆกลายเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร ตั้งแต่ซูทองย้ายไปที่กองชเว โน1 Middle School ดูเหมือนว่าบางสิ่งเริ่มควบคุมไม่ได้ เซี่ยหยางขมวดคิ้วแต่เขาไม่ลืมว่าจะทำอย่างไรตอนนี้ เขาปรับอารมณ์และก้าวไปข้างหน้าเหลือบมองจูตงในอ้อมแขนของเชาหมิงกำลังจะขอโทษและริเริ่มส่งคนไปโรงพยาบาลแล้วเมื่อเขาได้ยินมนุษยธรรมที่สนับสนุนจูตงคุณทำเสร็จแล้วเหรอ ไปโรงพยาบาลเมื่อคุณทำเสร็จแล้ว มีคำใบ้ของความไม่อดทนบนใบหน้าของเขาคำพูดถูกส่งไปยังซูทองแต่อารมณ์ของเขาไม่ได้ แต่สำหรับเซี่ยหยางที่จู่ๆก็เข้ามา อารมณ์ของเขาชัดเจนเกินไปและเซี่ยหยางก็หยุดนิ่งอยู่พักหนึ่ง จูถงวังอยู่ในอ้อมแขนของเขาสักพักยืนยันว่าเขาสามารถไปได้ไอสองครั้งยืดตัวขึ้นและพูดว่าฉันต้องการล้างปาก ปากเต็มไปด้วยเลือดหน้าขยะแขยง ชาวมิงมองเขาด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนในขณะที่เขาหยิบน้ำยาบ้วนปากขวดเล็กๆออกจากกระเป๋าของเขาเหมือนศาลาสมบัติ หลังจากล้างปากเสร็จทั้งสองก็หันหลังกลับด้วยกัน ในเวลานี้เซียงชวนก็พูดว่าคุณกำลังจากไปตอนนี้ ชาวมิงพูดอย่างเย็นชาว่าไม่ต้องกังวลคุณจะไม่ลืมที่จะตีใครสักคน เซียงชูออน เขากัดฟันและพูดว่าคุณไม่เห็นว่าเซี่ยหยางได้รับบาดเจ็บด้วยเหรอ รู้ไหม ฉันรู้ว่าเขาชอบคุณ เขาเหลือบมองเซี่ยหยางและพูดอะไรไม่ออก เส้าหมิงหันหัวไปทางด้านหน้า เซี่ยหยางยังมองเขาด้วยแววตาแห่งความหวัง โดยไม่คาดคิดชาวมิงยกคิ้วขึ้นฉันปล่อยให้เขาเจ็บ เซียงชูออนเธอ เส้าหมิงพูดขึ้นอย่างไม่สะทกสะท้านแล้วฉันล่ะ หลังจากพูดแล้วเขาก็หันไปทางซ้ายโดยไม่หันหลังกลับ เซี่ยหยางยืนอยู่ตรงนั้นและมองไปที่ด้านหลังตรงหน้าเขาด้วยความไม่เชื่อ ชาวมิงจะพูดเช่นนั้นได้อย่างไร นั่นไม่ได้ทำให้ชัดเจนว่าเขากำลังตามใจตัวเอง เขาไม่สนใจว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บหรือไม่ แม้ว่าชาวมิงจะปฏิเสธเขาในอดีตแต่เขาก็ไม่เคยอายเขาต่อหน้าคนอื่น เป็นเพราะจูถงหรือเปล่า เซี่ยหยางกัดริมฝีปากล่างของเธอ อาการบาดเจ็บที่ผมล้มลงไม่ได้เจ็บมากอีกต่อไปแต่ตอนนี้มันเริ่มปวดอีกครั้ง เขาไม่สามารถทนต่อความเห็นอกเห็นใจหรือเยาะเย้ยจากผู้คนรอบตัวเขาได้ดังนั้นเขาจึงหันหลังให้กับความเจ็บปวดที่หัวเข่า เซียงฉวนต้องการตามทันแต่ถูกหยุดโดยครูพลศึกษาที่มาถึงทันเวลา ชั้นล่างในห้องสมุดของโรงเรียนมัธยมหมายเลข1ลูชีแมนครูใหญ่ของชั้น1และ1ของซีเนียร์1เพิ่งลงมาชั้นล่างเมื่อเขาชนกับเสี่ยวหยางที่กำลังจะวิ่งขึ้นไปบนหลังคาห้องสมุด เธอหยุดเขาโดยไม่รู้ตัวและพูดว่าเซี่ยหยาง ทำไมคุณถึงมาที่นี่ ตอนนี้ไม่ใช่คลาสแรกในคลาสยิมเหรอ เซียวยังหยุดชั่วคราวเงยหน้าขึ้นและเห็นลูชีแมนดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ลูชีแมนตกใจมีอะไรผิดปกติ เกิดอะไรขึ้น เซียวยังเป็นนักเรียนโอนย้ายในชั้นเรียนของเธอเมื่อเธอย้ายมาครอบครัวเซี่ยเชิญเธอมาเยี่ยมเธอเป็นพิเศษและขอให้เธอดูแลเซี่ยหยางในโรงเรียน ถ้าคนนี้ถูกทำผิดในโรงเรียนเธอจะอธิบายให้ตระกูลเซี่ยฟังได้อย่างไร ก่อนที่เซี่ยหยางจะพูดได้โทรศัพท์มือถือของลู่ซือหมันก็ดังขึ้นเธอรับสายและสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที ที่ประตูโรงเรียนชาวมิงกำลังเดินอยู่นอกโรงเรียนกับสู่ ทอง ซูทองหยุดคุณไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลเพียงแค่ไปที่สำนักงานแพทย์ของโรงเรียน ชาวมิงมองไปที่เขาและพูดว่าฉันไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้ถ้าฉันอาเจียนเป็นเลือด ฉันควรทำอย่างไรถ้าฉันได้รับบาดเจ็บภายใน ซูทองกล่าวว่าไม่มันจะไม่ร้ายแรงเกินไปฉันจะพักผ่อน ด้วยสีหน้ายืนยันชาวมิงอยากรู้อยากเห็นครู่หนึ่งคุณรู้ได้อย่างไร คุณเคยอาเจียนเป็นเลือดมาก่อนหรือไม่ ซูทอง ไม่ใช่แค่อาเจียนเป็นเลือด ยังคงเป็นอาหารปกติ เขาเงียบไม่รู้จะพูดอย่างไรและลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ชาวมิงมองไปที่การแสดงออกของเขาและคิดด้วยความประหลาดใจคุณอาเจียนเป็นเลือดจริงๆหรือ เมื่อเห็นเขาเงียบชาวมิงคิดว่ามันไม่สะดวกสำหรับเขาที่จะพูดและพูดว่าไปโรงพยาบาลเพื่อดูดีกว่าคุณได้รับบาดเจ็บในชั้นเรียนพลศึกษาหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นผมซึ่งเป็นคณะกรรมการกีฬาจะต้องรับผิดชอบ สู้ทอง ได้รับบาดเจ็บในชั้นเรียนพลศึกษาความรับผิดชอบคือครูพลศึกษาและผู้ที่ทำร้ายเขา เรื่องอะไรกับคุณ ในขณะที่พึมพำซูทองอดไม่ได้ที่จะยิ้มอีกครั้งไม่ต้องดิ้นรนเพื่อไปโรงพยาบาลหรือสำนักงานแพทย์ของโรงเรียนอีกต่อไป อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลอยู่ไม่ไกลและมันก็เหมือนกันทุกที่ที่คุณไป หลังจากไปโรงพยาบาลเพื่อลงทะเบียนทั้งสองคนก็นั่งอยู่ในทางเดินของโรงพยาบาลและรอหมายเลขที่จะเรียกไปตรวจภาพยนตร์ ทั้งสองคนไม่พูด หลังจากที่ชาวมิงโทรหาชีเวนชูเพื่อขอลาเขาถือโทรศัพท์มือถือไว้ในมือด้วยความงุนงง ฉันไม่รู้ว่าฉันรู้สึกหล่ออยู่หน้าเคสโทรศัพท์กระจกหรือฉันกำลังคิดถึงอย่างอื่น จูถงพูดกับระบบในหัวของเขา เขามีคำถามในใจ แน่ใจหรือว่าเซี่ยหยางเป็นตัวเอกของชาว ระบบกล่าวว่าตกลง ซูทอง เขายิ่งงง คุณเลือกตัวเอกแบบสบายๆไหม ในฐานะตัวเอกคุณต้องมีตัวละครพื้นฐานอย่างน้อยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเขามีอคติกับเซี่ยหยางแต่วันนี้เมื่อเซี่ยหยางปรากตัวกระตวยชาต่อหน้าเซียงฉวนเขาไม่สามารถเชื่อมโยงเซี่ยหยางกับตัวเอกที่ใจดีและไร้เดียงสา น่าแปลกที่หลังจากที่เขาถามสิ่งนี้ระบบไม่ตอบสนองเป็นเวลานาน แม้แต่ระบบก็ละอายใจจนไม่กล้าคุยกับเขา คุณกำลังคิดอะไรอยู่ มีคนแตะแขนเขาเบาๆและชาวมิงไม่รู้ว่าเขาฟื้นตัวเมื่อใดและหันหัวไปมองเขา ชาวมิงเห็นว่าเขาตกตะลึงดวงตาเหมือนหุ่นยนต์และเขาสงสัยว่ามีอะไรผิดปกติ ซูทองกระพริบตาและส่ายหัวไม่เป็นไร ชาวมิง การตอบสนองเป็นกลไกมากเกินไป เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มคุณไม่ได้มีจิตใจสูงเมื่อคุณอยู่ข้างอ่างล้างจานทำไมคุณถึงเงียบต่อหน้าฉัน ซูทองไม่ได้คาดหวังว่าวันหนึ่งจะมีคนเชื่อมโยงคำว่าไฮซิริทิตกับเขา รูปลักษณ์แปลกๆบนใบหน้าของเขาฉันรู้ชาวมิงกล่าวว่าคุณพยายามทำให้ชัดเจนด้วยตัวคุณเอง คุณกับเซี่ยหยางรู้จักกันมาก่อนไหม เขาถามแบบสบายๆซูทองหยุดชั่วคราวและพยักหน้าครอบครัวเซียวจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำเมื่อนานมาแล้วและพ่อของฉันพาฉันไปที่นั่น เขาถูกล้อมรอบด้วยพวกอันธพาลข้างถนนเมื่อคืนนี้เมื่อลุงหลิวขับรถไปรับเขาชาวมิงก็ไม่แปลกใจเลย ในเวลานั้นจูถงรู้ว่าชาวหมิงเดาภูมิหลังของครอบครัวได้ ซูทองไม่คิดว่าสถานการณ์ครอบครัวจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมชั้น เขาจะไม่จงใจบอกคนอื่นเกี่ยวกับครอบครัวของเขาแต่เขาจะไม่จงใจซ่อนมัน สำหรับความสัมพันธ์ของเขากับซูทองหลังจากที่ฟอร์แทดในวันนี้ชาวมิงไม่ควรมีความเข้าใจผิดใด ฮ่าฮ่า ชาวมิงพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมและไม่ถามคำถามใดๆอีก โถงทางเดินเงียบสงบ จูตงมองเวลานั้นแล้วมองไปที่ห้องตรวจลุกขึ้นและพูดว่าฉันไปดูว่าฉัน คุณมีหมายเลขอยู่ในมือและวิทยุจะเรียกชื่อของคุณเมื่อมาถึง ซูทองเพิ่งออกจากเก้าอี้และขยับก้นของเขากลับมาอีกครั้ง ชาวมิงมองเขาอย่างตลกและพูดว่าคุณรีบไหม ซูทองกล่าวว่าฉันมีชั้นเรียนในช่วงบ่าย มีเพียงนักเรียนที่หลบหนีจากโรงเรียนเท่านั้นที่สามารถชะลอการกลับไปโรงเรียนได้เสมอ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นคนประเภทนี้ที่แทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปโรงเรียน ชาวมิงพูดอย่างไม่คาดคิดต้องการกลับไปเรียนไหม ทำไม ซูทองกล่าวว่าการสอบกำลังจะมาเร็วๆนี้มีหลายสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ หัวใจของชาวหมิงซับซ้อน เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของซูทองเขาก็กังวลเล็กน้อยและทันใดนั้นเขาก็หัวเราะและพูดว่าคุณมาที่นี่เพื่อเรียนรู้จริงๆเหรอ คุณรักการเรียนรู้มากไหม ซูทอง ไม่ใช่แค่การได้รับกระแสความปรารถนาดีโดยอาศัยเกรดเท่านั้น เขาพูดอย่างชอบธรรมตั้งแต่ฉันมาโรงเรียนฉันยังคงต้องเรียนอย่างหนัก ชาวมิง ถ้าอยากเรียนหนักที่ไหนไม่ได้เรียน แต่ถ้าไม่ใช่เพื่อการศึกษาทำไมเขาถึงมาที่โรงเรียนมัธยมกองโชเว โน 1 ชาวมิงยิ้มโดยไม่รู้ตัวเมื่อนึกถึงสิ่งที่ชายที่อ่างล้างจานพูดกับเซี่ยหยาง ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเขาน่าสนใจจริงๆเขาเห็นด้วยคุณพูดถูกคุณควรเรียนอย่างหนัก ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ได้รับความโปรดปรานของบยูเอกวงที่ 5% และความโปรดปรานในปัจจุบัน 10% ซูทอง เมื่อได้ยินเสียงเตือนในหัวของเขาดวงตาของซูทองก็สว่างขึ้นทันที ปรากฏว่าการเรียนอย่างหนักสามารถโน้มน้าวบยูเอกวงได้จริงๆ